คืนแต่งงานที่ควรมีแต่ความสุข กลับกลายเป็นฝันร้ายที่แม่ผัวสั่งให้เจ้าสาวนอนกับพี่ผัวโรคจิต เปิดประตูห้องนอนแล้วเจอความลับสยองที่ซ่อนมานับ10 ปี เรื่องจริงหรือคำสาปห้ามพลาดจนวินาทีสุดท้าย ในคืนแต่งงาน ฝนโปรยปรายลงมาจนเสียงดังกลบความเงียบในบ้าน เสียงรองเท้าหนังของแม่ผัวกระทบพื้นไม้ก้องไปทั่วโถงทางเดิน แสงไฟในบ้านสลัว แสงเทียนบนโต๊ะบูชาพระริบไหวเหมือนจะดับ ฉันนั่งนิ่งอยู่บนเตียง มือสั่นขณะที่กำชายกระโปรงชุดเจ้าสาว ประตูห้องค่อยๆเปิดออก แม่ผัวยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าของเธอไร้รอยยิ้ม ดวงตาของเธอเย็นชา แต่เสียงกลับนุ่มนวลจนน่าขนลุก คืนนี้ แกต้องนอนกับพี่ผัว หัวใจฉันเต้นแรง สายตาฉันมองไปทางประตูที่แม่ผัวเปิดค้างไว้ มีเงาของใครบางคนยืนอยู่ในความมืด ร่างสูงใหญ่จนบังแสงไฟด้านหลังหมดสิ้น กลิ่นอับชื้นลอยมาตามลม กลิ่นเหม็นสาบผสมกลิ่นบุหรี่เก่าที่ติดตัวเขามา ฉันพยายามพูดอะไรออกมา แต่ลำคอแห้งผากราวกับกลืนก้อนหิน แม่ผัวหันไปพยักหน้าให้ชายคนนั้น แล้วเดินออกไปช้าๆปิดประตูลง เสียงกลอนประตูถูกล็อกจากด้านนอก ก้องในหัวฉันเหมือนระฆังมรณะ พี่ผัวเดินเข้ามาใกล้ เท้าเปลือยของเขาลากไปบนพื้นไม้ส่งเสียงคลืดคราด แสงไฟหัวเตียงส่องให้เห็นใบหน้าเขาชัด ผิวซีดตาโตเหมือนคนอดนอนหลายปี ริมฝีปากเขายิ้ม แต่แววตากลับว่างเปล่า แม่สั่งแล้ว อย่าขัดคำสั่งแม่ เสียงของเขาเหมือนกระซิบ แต่ดังจนฉันขนลุกไปทั้งตัว ฉันถอยหนีจนหลังชิดหัวเตียง ขาแข็งจนลุกไม่ขึ้น พี่ผัวนั่งลงปลายเตียง หอบหายใจแรงเหมือนคนตื่นเต้น ฉันได้กลิ่นกายเขาชัดเจน เหม็นอับจนแทบอาเจียน เสียงฝนด้านนอกยังตกไม่หยุด แต่ในห้องกลับร้อนเหมือนไฟเผา เขาค่อยๆเอื้อมมือมาจับชายกระโปรงฉัน ปลายนิ้วหยาบกร้านลากผ่านผิวขาฉันจนขนลุกซู่ ฉันหายใจถี่ มองตาเขาที่จ้องมาไม่กระพริบ เขาหัวเราะเบาๆในลำคอ เสียงหัวเราะนั้นฟังเหมือนเสียงสัตว์ ฉันหันไปมองประตู แต่กลอนถูกล็อกแน่นหนา เสียงฝนเปลี่ยนเป็นเสียงฟ้าร้อง แรงสั่นสะเทือนจนกระจกหน้าต่างสั่นไหว สายฟ้าแลบวาบเข้ามาในห้อง ส่องให้เห็นบางอย่างใต้เตียง ฉันเห็นเงาดำพาดยาว เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ใต้เตียงตลอดเวลา หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ฉันขยับหนี แต่พี่ผัวก็ก้มลงกระซิบข้างหู ถ้าเห็นแล้ว ก็ห้ามพูด เสียงเขาแหบพร่า กลิ่นลมหายใจเหม็นเน่าเหมือนเนื้อค้างคืน ฉันหลับตาแน่น แต่น้ำตากลับไหลออกมาเอง เสียงบางอย่างเคลื่อนตัวใต้เตียง เหมือนมีมืออีกคู่ขยับตามเสียงฝน พี่ผัวหัวเราะช้า ฮ่าฮ่ามือเขาลูบผมฉันเบาๆแต่แรงกดทำให้หนังศีรษะชา ฉันค่อยๆลืมตา กลั้นหายใจฟังเสียงใต้เตียงอีกครั้ง เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าเหมือนมีคนครางอยู่ใต้นั้น ฉันเบิกตากว้าง มองเห็นดวงตาคู่หนึ่งใต้เตียงจ้องกลับมา ดวงตาคู่นั้นไม่กระพริบ มันกลอกไปมาเหมือนจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของฉัน ลมหายใจฉันสะดุด เสียงหัวใจดังในหูจนไม่ได้ยินเสียงฝนอีก พี่ผัวหัวเราะช้า ฮ่าฮ่ามือเขากดหัวฉันให้ก้มลงชิดเตียง ดูสิ เห็นแล้วใช่ไหม เสียงเขาดังข้างหู ลมหายใจเป่าจนข้างแก้มเปียกชื้น ฉันพยายามยันตัวออก แต่แรงฉันหมดไปหมดแล้ว ใต้เตียงขยับอีกครั้ง ฉันเห็นเงาร่างหนึ่งโผล่ออกมา เป็นขาผอมแห้ง เล็บยาวสกปรกครูดไปกับพื้นไม้ ฉันอยากกรีดร้อง แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ พี่ผัวก้มลงกระซิบ นี่คือของแม่ แม่เลี้ยงไว้หลายปีแล้ว ฉันสั่นไปทั้งตัว น้ำตาไหลลงเปื้อนหมอนสีขาว ขานั้นขยับออกมามากขึ้น เผยให้เห็นร่างกายผอมแห้ง เนื้อบางส่วนเหมือนจะเน่า มีหนอนดิ้นบนแผล กลิ่นเหม็นคลุ้งตีขึ้นจมูก จนฉันแทบสำลักน้ำลายตัวเอง พี่ผัวหัวเราะเสียงดังขึ้น เขาลูบหลังฉันเหมือนปลอบเด็ก คืนนี้ มันอยากออกมานอนด้วย ฉันพยายามดันมือเขาออก แต่เขากดฉันแน่นกว่าเดิม เสียงใต้เตียงหัวเราะตาม เสียงนั้นแหบแห้งเหมือนคนขาดอากาศ ฉันมองเห็นตาอีกคู่โผล่มา คู่แรกยังจ้องอยู่ คู่ใหม่สั่นไหวเหลือกไปมา ร่างใต้เตียงเริ่มคลานออกมา แขนยาวลากกับพื้นไม้จนเกิดเสียงคลืดคลาด ฉันกรีดร้องในใจ แต่เสียงไม่หลุดจากปากแม้แต่นิดเดียว พี่ผัวเชยคางฉันขึ้น บังคับให้มองตรงไปที่ร่างนั้น เห็นแล้วอย่าหนี แม่ไม่ชอบคนโกหก น้ำลายเหนียวขังในปาก ฉันตัวสั่นเหมือนจะเป็นลม ร่างนั้นคลานขึ้นเตียง ปลายนิ้วเล็บยาวข่วนผ้าปูจนเป็นรอยขาด กลิ่นเหม็นสาบแรงขึ้นทุกวินาที ฉันหายใจเอาอากาศไม่ทัน พี่ผัวลูบหัวฉัน น้ำเสียงอ่อนโยนผิดกับภาพตรงหน้า น้องมันหิว ตั้งแต่แม่เก็บมันไว้ ก็ไม่ได้ออกมาเลย เสียงเล็บข่วนหัวเตียงดังสม่ำเสมอ เหมือนเสียงสัตว์ขูดกรงขัง ฉันพยายามยื่นมือไปที่หน้าต่าง แต่ร่างนั้นคว้าขาฉันไว้แน่น เล็บยาวขูดกับข้อเท้าจนแสบ ฉันกลั้นเสียงร้องสุดแรง พี่ผัวหัวเราะ เอียงหัวเหมือนฟังเสียงฝนด้วยความเพลิดเพลิน คืนนี้จะไม่มีใครได้ยินเสียงแก เสียงประตูถูกเคาะจากด้านนอก แม่ผัวเคาะเบาๆตามจังหวะที่ฉันเคยได้ยินบ่อย ฮ่าฮ่าเรียบร้อยดีใช่ไหมลูก พี่ผัวตะโกนตอบ ครับแม่ มันเห็นหมดแล้ว เสียงหัวเราะของแม่ผัวลอดเข้ามา นุ่มนวลแต่เย็นเยือกเหมือนน้ำแข็ง ฉันดิ้นหนีสุดแรง แต่ร่างนั้นดึงฉันจนหัวเข่าครูดกับพื้นเตียง เล็บข่วนขาฉันเป็นรอยลึก เลือดซึมจนผ้าปูสีขาวเปลี่ยนสี เสียงฝนกระหน่ำแรงกว่าเดิม ฟ้าผ่าสะแงบส่องให้เห็นหน้าร่างนั้นชัดเจน มันเหมือนมนุษย์ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งเน่าเฟะจนเห็นกระดูกโผล่ หนอนดิ้นอยู่ตามแผลสด กลิ่นเน่าทำให้ฉันหายใจไม่ออก พี่ผัวใช้มือกดไหล่ฉัน ดวงตาเขาเบิกกว้างจนเห็นเส้นเลือด ถ้าแกดี มันจะไม่ทำร้ายแกมาก ฉันพยายามจะร้องขอชีวิต แต่เสียงแม่ผัวพูดแทรกเข้ามาก่อน อย่าขัดคำสั่งแม่ ไม่งั้นแกจะไม่มีที่ไป เสียงกุญแจไขกลอนดังขึ้นอีกครั้ง แต่แทนที่จะเปิดออก แม่ผัวเอาโซ่มาล่ามประตูเพิ่ม โซ่กระทบกันเสียงดัง เป็นเหมือนตราประทับว่าฉันออกไปไม่ได้แล้ว ร่างเน่าค่อยๆเลื้อยมาชิดตัวฉัน ลมหายใจเหม็นเน่าของมันเป่าที่ปลายคาง มือเย็นเฉียบของมันจับแขนฉัน แรงบีบแน่นจนกระดูกแทบหัก ฉันตัวแข็ง ดวงตาจ้องตาเน่าๆคู่นั้นที่ไม่กระพริบเลย เสียงพี่ผัวหัวเราะดังกว่าเดิม เขาลูบหัวร่างนั้นเหมือนสัตว์เลี้ยงแสนรัก ดีมาก คืนนี้มีเพื่อนเล่นแล้ว แม่ผัวหัวเราะตามนอกประตู เสียงฝนยังคงตก แต่ในห้องกลับร้อนอบอ้าวจนฉันหายใจไม่ออก ร่างเน่าโน้มตัวเข้ามา ปากฉีกยิ้มจนถึงใบหู กลิ่นลมหายใจเน่าเหมือนศพที่ฝังไม่ได้ ฉันเบือนหน้าหนี แต่พี่ผัวจับหน้าไว้แน่น มองมันเข้าไว้ จะได้รู้ว่าในบ้านนี้ ไม่มีใครหนีแม่พ้น เสียงเล็บมันข่วนแขนฉัน ความเจ็บปวดแล่นขึ้นตามเส้นประสาท ฉันได้ยินเสียงเหมือนใครครางเบา ฮ่าฮ่า แต่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงฉันหรือร่างเน่านั้น เสียงฝนหยุดลงทันที ความเงียบทำให้เสียงหัวใจฉันชัดขึ้น ตึกตึก ตึก ดวงตาคู่เน่านั้นขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม จนปลายจมูกแทบชนกัน ลมหายใจร้อนจัดของมันกระทบแก้มฉัน แต่กลิ่นกลับเย็นจนหนาวสั่นไปถึงกระดูก พี่ผัวหัวเราะ มือเขาเลื่อนลงไปลูบหลังร่างนั้นเบา ฮ่าฮ่า ดี แม่จะภูมิใจ ฉันได้แต่ก้มหน้า ภาพความมืดใต้เตียงยังลอยอยู่ในหัว เสียงหัวเราะในคอของมันดังสั้น ฮ่าฮ่า ก่อนที่ฉันจะรู้สึกถึงปลายนิ้วเล็บยาว กรีดลงกลางอกฉันช้า ฮ่าฮ่า เลือดอุ่นไหลซึม แต่ในห้องกลับเย็นเยือกเหมือนกลางฤดูหนาว พี่ผัวโน้มตัวลงข้างหู กระซิบเสียงเบาเหมือนลมหายใจสุดท้ายของคนตาย ถ้าอยากรอด ก็เป็นของมันซะ ฉันสั่นไปทั้งตัว น้ำตาไหลเปรอะแก้ม แต่ไม่มีเสียงสะอื้นหลุดออกมา มือเล็บยาวของร่างนั้น ลากผ่านผิวฉันช้า ฮ่าฮ่า เหมือนมันกำลังสำรวจของเล่นชิ้นใหม่ กลิ่นเน่าแรงขึ้นจนฉันหายใจติดขัด รู้สึกเหมือนสำลักความตายเข้าไปเต็มปอด พี่ผัวเอาหน้าเข้ามาใกล้ ดวงตาเขาจ้องฉันไม่กระพริบ ริมฝีปากแตกแห้งเผยอเป็นรอยยิ้ม เขากระซิบอีกครั้ง ถ้าแกไม่ขัดขืน มันจะรักแก ฉันพยายามหันหน้าหนี แต่มือเล็บยาวของร่างนั้น จับปลายคางฉันไว้แน่น เล็บมันจิกเข้ามาจนเจ็บแปลบ กลิ่นเลือดสดผสมกลิ่นเน่า เหม็นจนเวียนหัว เสียงหัวเราะเบาๆดังจากใต้เตียง คล้ายมีใครอีกคนซ่อนอยู่ แต่ฉันไม่กล้าก้มไปมอง พี่ผัวใช้หลังมือเช็ดน้ำตาฉัน สัมผัสแห้งหยาบทำให้ฉันขนลุกซู่ ไม่ต้องร้อง แม่บอกแล้ว ถ้าแกดี ทุกอย่างจะง่าย เสียงฝนเริ่มโปรยกลับมาอีกครั้ง เม็ดฝนกระทบหน้าต่างดังเปาะแปะ แต่ในห้องกลับเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจเน่าๆ ชัด ร่างนั้นขยับเข้ามาใกล้ หัวมันสั่นกระตุกเหมือนสุนัขหิวโซ ดวงตากลอกไปมาจ้องฉันตาเดียวไม่กระพริบ ปลายเล็บกรีดผ่านอกฉันอีกครั้ง คราวนี้ลากยาวจนเสื้อขาด ฉันกลั้นหายใจจนหน้าแดง เสียงแม่ผัวดังลอดประตู ดีมากลูก แม่ภูมิใจในตัวแก เสียงโซ่ที่ล่ามประตูดังขยับ เหมือนมีคนเช็คว่ามันแน่นดีหรือยัง ร่างนั้นโน้มตัวลง ลมหายใจร้อนเน่าเป่าผิวจนเย็นวาบ ลิ้นสากเปียกชื้นแตะลงบนไหล่ฉัน แรงกดเหมือนมีกรงเล็บกดตาม ฉันหลับตาแน่น ภาพเจ้าบ่าวของฉันลอยเข้ามาในหัว แต่ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนไม่มีใครตอบได้ เสียงครางต่ำๆดังข้างหู เป็นเสียงร่างนั้นหรือพี่ผัวฉันแยกไม่ออกแล้ว ทุกอย่างเหมือนภาพฝันร้ายที่ไม่มีทางตื่น มือพี่ผัวลูบหัวฉันเบา ฮ่าฮ่า นิ้วหยาบลากผ่านเส้นผมจนหนังศีรษะชา เขาพูดด้วยเสียงเหมือนกล่อมเด็ก อย่าหนี ย่อมมันไป แม่จะไม่โกรธ เสียงเล็บข่วนหัวเตียงดังต่อเนื่อง เป็นจังหวะเหมือนนาฬิกานับถอยหลัง ให้ฉันได้ยินชัดทุกวินาทีที่เหลืออยู่ เสียงฝนดังกลบเสียงครางไม่ได้ มันหนักหน่วงเหมือนเสียงกลองตีกลางอกฉัน ร่างนั้นเลื่อนมือไปทั่วตัว กลิ่นเน่าสาบติดผิวฉันเหมือนคราบเลือดที่ล้างไม่ออก ฉันเบือนหน้าไปทางหน้าต่าง แสงฟ้าแลบส่องให้เห็นคราบมือเปื้อนเลือดบนผนัง รอยนิ้วนั้นมีทั้งเก่าและใหม่ เหมือนมีคนเคยอยู่ตรงนี้มาก่อน เสียงฝีเท้าดังขึ้นหลังประตู แม่ผัวยังไม่ไปไหน เสียงหายใจเธอดังลอดเข้ามา อย่าให้มันหนี คืนนี้ต้องเรียบร้อย พี่ผัวพยักหน้าให้เงามืดในห้อง ร่างเน่าครางตอบเหมือนสัตว์เชื่องมือ มันเลื่อนหน้ามาใกล้ฉันจนได้กลิ่นในโพรงจมูก ฉันพยายามผลัก แต่มือเย็นเฉียบของมันจับข้อมือฉันแน่น เล็บยาวกดอจนรู้สึกเหมือนกระดูกจะหัก เสียงหัวเราะใต้เตียงยังดังเป็นระยะ เหมือนมันไม่ได้มีแค่ร่างนี้ แต่มีมากกว่านั้น ฉันมองลอดใต้เตียงผ่านเงามืด เห็นอะไรบางอย่างขยับ ตาเล็กๆหลายคู่สะท้อนแสงไฟหัวเตียง ทุกคู่จ้องมาที่ฉัน พร้อมเสียงข่วนไม้ดังพร้อมกันหลายทิศทาง พี่ผัวยิ้มกว้าง ตาเขาเบิกโพลงจนเห็นเส้นเลือดแตกกระจาย แม่เลี้ยงไว้ดีไหม แกโชคดีนะได้เห็น ร่างเน่าโน้มตัวลงแนบแก้มฉัน กลิ่นหนอนคลานตีขึ้นจมูก เสียงครางต่ำๆของมันดังข้างหู จนฉันหายใจไม่ออก ปลายเล็บกรีดหลังฉันเป็นเส้นยาว เลือดอุ่นไหลซึมช้าๆตามแนวกระดูกสันหลัง ฉันกัดฟันจนได้กลิ่นคาวเลือดในป่า เสียงฝนข้างนอกเงียบลงอีกครั้ง ราวกับฟ้ารู้ว่าฉันหมดหนทาง แม่ผัวเคาะประตูเบาๆอีกครั้ง น้ำเสียงอ่อนโยนเหมือนปลอบเด็กเล็ก เรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูก เสียงพี่ผัวหัวเราะ มือเขากดหัวฉันแนบอก เสียงหัวใจฉันเต้นแรงจนได้ยินในความมืด ใช่แม่ คืนนี้ของแม่จะสมบูรณ์ ร่างใต้เตียงโผล่ครึ่งตัวขึ้นมาอีก คราวนี้ฉันเห็นหัวกะโหลกบางส่วน หนังเน่าแหว่งเป็นรูมีหนอนไต่ยั่วเยี้ย มือมันลูบขาฉันเหมือนลูบตุ๊กตา น้ำลายเหนียวเน่าไหลหยดลงผ้าปูที่นอน เปื้อนเป็นวงคล้ำสีน้ำตาล พี่ผัวกระซิบใกล้หู อย่ากรีด ถ้าไม่อยากให้มันกัดคอ ดวงตาฉันพร่ามัวด้วยน้ำตา เสียงฝนเริ่มกลับมาอีกครั้ง แต่ในหัวฉันกลับว่างเปล่า ร่างนั้นขยับชิดตัวจนได้ยินเสียงหนอนในแผล มันหายใจแรงเหมือนสัตว์หิวเนื้อ ลมหายใจเหม็นร้อนตีขึ้นใบหน้า มือมันเลื่อนไปที่คอฉัน เล็บกรีดเบาๆเหมือนขู่ พี่ผัวจับมือมันไว้แล้วจูบแผ่วเบาเหมือนบูชา คืนนี้ของแม่จะได้สมบูรณ์เสียที เสียงใต้เตียงยังดังไม่หยุด ตาเล็กๆอีกหลายคู่โผล่มา ฉันมองตาพวกมันทีละคู่ ทุกคู่สะท้อนความหิวกระหายเหมือนสัตว์รอเหยื่อ ฉันอยากตะโกน แต่ลมหายใจติดค้างในลำคอ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก แม่ผัวหัวเราะลอดประตูอีกครั้ง เสียงแหบพร่าเต็มไปด้วยความพึงพอใจ ดีมากลูก อย่าให้มันตายเร็วเกินไป มือร่างเน่ากดแน่นขึ้นบนลำคอฉัน ปลายเล็บจิกผิวจนเลือดซึมออกมา หยดลงบนหมอนสีขาวเปลี่ยนเป็นสีคล้ำ ฉันพยายามกลืนน้ำลาย แต่ลำคอเหมือนถูกตรึงด้วยก้อนหิน หายใจเข้าไม่ถึงปอด พี่ผัวจับไหล่ฉันไว้แน่น เสียงหัวเราะแห้งในลำคอของเขา ประสานกับเสียงครางต่ำๆของร่างนั้น ใต้เตียงยังมีเสียงเล็บข่วนไม้ ดังต่อเนื่องเหมือนกำลังนับจังหวะ ทุกครั้งที่ฉันขยับ เสียงนั้นจะดังแรงขึ้น แม่ผัวยังไม่ไป เธอนั่งเงียบอยู่หน้าประตู เงาของเธอส่องลอดช่องแสงใต้บานไม้ เหมือนกำลังเฝ้าดูว่าพิธีจะล้มเหลวหรือไม่ ร่างเน่าเลื่อนหน้ามาใกล้ ลมหายใจเหม็นร้อนเป่าข้างแก้ม หนอนตัวเล็กไต่จากแผลบนหัวมัน ร่วงลงบนคอฉันทีละตัว ฉันตัวสั่นสะท้าน พยายามกรีดร้องแต่เสียงยังติดในลำคอ เสียงเดียวที่หลุดออกมา มีแค่เสียงหอบสั้นๆ สลับกับเสียงหัวใจที่เต้นแรง พี่ผัวเอามือปาดเหงื่อบนหน้าผากฉัน นิ้วของเขาเปื้อนคราบเลือด เลอะบนผิวจนเป็นคราบแดงคล้ำ อย่ากลัว เสียงเขาเหมือนกล่อม แต่ดวงตาเบิกกว้างด้วยความคลั่ง ร่างนั้นโน้มตัวลงอีก ริมฝีปากแตกแห้งของมัน แตะบนลำคอฉันช้า ฮ่าฮ่าเหมือนลิ้มรสกลิ่นเหยื่อที่หนีไม่ได้ กลิ่นเน่าแรงขึ้น จนฉันหายใจไม่ออก เวียนหัวเหมือนจะหมดสติ แต่สติกลับยังคงชัดเจน พอให้ได้ยินเสียงแม่ผัวกระซิบเบาๆนอกประตู อย่าให้มันหมดลมหายใจก่อนของจะสมบูรณ์ เสียงกุญแจหมุนอีกครั้ง แต่ไม่ใช่เพื่อเปิด แม่ผัวแค่เช็คให้มั่นใจว่าโซ่อย่างแน่น ใต้เตียงเงาดำอีกเงาคลานออกมาเพิ่ม คราวนี้ฉันเห็นชัด เป็นร่างเด็กผู้หญิงผมยาวสกปรก ตาโหลลึกมองฉันไม่กระพริบ เธอคลานมาจับขาฉัน เล็บเล็กๆจิกที่ข้อเท้าจนเลือดซึม สายตาว่างเปล่าแต่ริมฝีปากยิ้มแสยะ พี่ผัวหัวเราะเสียงต่ำ ลูกแม่อีกคน เห็นไหมมันดีใจที่เจอแก เสียงฝนสาดกระทบหน้าต่างดังขึ้นอีกครั้ง ฟ้าผ่าปล่อยแสงวาบสั้น ฮ่าฮ่าทำให้เห็นคราบเลือดเก่าเปื้อนผนัง ลวดลายเลือนรางเหมือนใครเคยข่วนชื่อใครไว้ ร่างเด็กนั้นครางเสียงแหบ แล้วโน้มหน้าเข้ามาใกล้ขา ริมฝีปากเปื้อนเศษดินและคราบดำ มันก้มเลียเลือดที่ไหลจากแผลที่ข้อเท้าฉัน ฉันหลับตาแน่น ลมหายใจร้อนแต่ตัวกลับเย็นเหมือนจมอยู่ในน้ำแข็ง เสียงหัวใจดังชัดราวกับกำลังจะหยุดเต้นทุกเมื่อ พี่ผัวกระชับมือบนหัวฉัน ลูบผมเหมือนปลอบสัตว์เลี้ยงเชื่องมือ อีกนิดเดียว เดี๋ยวมันจะจบ แม่ผัวหัวเราะแผ่วๆผ่านบานประตู เหมือนบทสวดโบราณที่เธอท่องซ้ำ ของแม่ต้องสมบูรณ์คืนนี้ มือร่างเน่ากรีดผ่านแผลเดิมบนอกฉัน เลือดซึมจนเสื้อนอนเปียกชุ่ม มันก้มเลียเหมือนสัตว์หิว เสียงดูดกลืนดังข้างหู ขนลุกไปถึงสันหลัง เด็กใต้เตียงเริ่มคลานขึ้นมามากขึ้น เสียงกรอบแกรบของเล็บที่ครูดพื้นไม้ บาดลึกเข้าโสตประสาท เหมือนเสียงนาฬิกานับวินาทีสุดท้ายในชีวิตฉัน ดวงตาคู่เล็กๆของเด็กอีกคนโผล่ตามมา กลิ่นเหม็นอับของร่างเน่าเก่าปะปนกับกลิ่นดินชื้นใต้บ้าน ตีขึ้นจนฉันแทบสำลักอากาศเสียเอง พี่ผัวจ้องตาฉันใกล้จนปลายจมูกเกือบชน บอกสิว่าดีใจที่ได้อยู่กับพวกมัน เสียงของเขาแหบพร่า แต่ใบหน้ายิ้มกว้างจนเห็นเหงือกแห้ง ตาแดงก่ำเหมือนคนอดนอนมาเป็นปี ฉันกลั้นหายใจ พยายามขยับตัวหนี แต่มือร่างเน่ากดแน่นเหมือนรากไม้พันร่าง เสียงเล็บข่วนหัวเตียงดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า คราวนี้ดังเหมือนใครหลายสิบคนกำลังข่วนพร้อมกัน เสียงประสานกับเสียงฝนข้างนอก ก้องในหัวฉันเหมือนบทสวดสาปแม่ผัวเคาะประตูอีกครั้ง คราวนี้แรงกว่าเดิม เสียงรองเท้าเธอลากไปมากับพื้นหน้าห้อง จังหวะช้าชวนให้ขนลุก อย่าลืม ทำให้มันจำจนตาย เด็กผมยาวขยับมาคลานข้างหมอน มือเล็กๆจับปลายผมฉัน เธอยิ้มแสยะเผยฟันดำ ฮ่าฮ่า แล้วเลียแก้มฉันช้า ฮ่าฮ่าฉันสะดุ้ง ขนลุกไปถึงต้นคอ ลมหายใจร้อนจัดของเธอปะทะใบหู กลิ่นคาวผสมกลิ่นเน่าอวนไปทั่ว ร่างเน่าก้มลงจนหน้ามันซุกกับอกฉัน เสียงครางในลำคอดังสั่น เหมือนมันจะกลืนกินทุกอย่างที่ขวางทาง พี่ผัวลูบหัวเด็กอีกคน มือสั่นแต่แววตาพอใจ แม่สั่งไว้ทุกคนต้องอยู่ด้วยกัน เสียงโซ่หน้าประตูดังอีกครั้ง แม่ผัวขยับเข้ามาชิดประตู ฉันได้ยินเสียงหอบแห้งของเธอชัด เธอหัวเราะเหมือนคนกำลังฝันดี อีกนิดเดียวแกอดไม่ได้แล้ว เสียงใต้เตียงเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะมีเสียงกรอบแกรบใหม่ เหมือนบางอย่างขยับขึ้นมาตามขาเตียงอีกด้าน ฉันเบิกตากว้าง เงาดำคลานขึ้นข้างหัวเตียง คราวนี้ไม่ใช่เด็กไม่ใช่ร่างเน่า แต่เป็นเงามืดรูปร่างคล้ายคน ตัวสูงจนเงาปกคลุมโคมไฟหัวเตียง มันไม่มีหน้า มีแค่เงาดำพาดยาว แต่เสียงลมหายใจมันดังในความเงียบ ชัดเจนเหมือนลมพายุ พี่ผัวหันไปมองมัน ใบหน้าเขายิ้มกว้างกว่าเดิม มาแล้วของจริงมาแล้ว ร่างเน่าเงยหน้าออกจากอกฉัน น้ำลายเปื้อนเลือดไหลตามมุมปากหนอนตัวเล็กเกาะที่ริมฝีปากมัน แล้วร่วงลงบนหมอนเปื้อนเลือด เสียงหัวใจฉันเต้นรัวเหมือนจะระเบิด แต่ร่างกายกลับขยับไม่ได้ มือที่โดนเล็บร่างเน่าจับไว้เย็นชา จนฉันไม่รู้สึกอะไรอีกแล้ว แม่ผัวหัวเราะดังขึ้น เสียงเธอดังกว่าฝนที่เริ่มกระหน่ำอีกครั้ง เอามันไป ให้มันเป็นของพวกแก เสียงหัวเราะของแม่ผัวก้องไปทั่วห้อง ดังก้องในหัวฉันเหมือนระฆังมรณะ ฉันพยายามหลับตาหนี แต่เปลือกตากลับสั่นรัว เพราะกลัวเกินจะปิดลงสนิท เงาดำสูงนั้นเลื่อนเข้ามาใกล้เตียง ไม่มีเสียงฝีเท้าไม่มีเสียงลมหายใจ มีแค่ความเย็นเฉียบที่แผ่ไปทั่วห้อง เหมือนอากาศถูกรูดออกจนหมด ร่างเน่าที่กดไหล่ฉันไว้ ยกหัวขึ้นช้าๆ เหมือนมันรับรู้ถึงเงานั้น ดวงตาเน่าๆเหลือกมองเงาดำด้วยความเคารพ ก่อนจะผละไปนั่งกอดเข่าปลายเตียง เหมือนสัตว์เลี้ยงที่ถอยให้เจ้านายใหญ่ เด็กผมยาวใต้เตียงเงยหน้ามองเงาดำ ดวงตาเธอกลอกไปมา มือเล็กๆยังจิกข้อเท้าฉันไว้แน่น เล็บเล็กกรีดเนื้อ จนเลือดซึมย้อมปลายผ้าห่ม พี่ผัวทรุดตัวลงกับพื้นข้างเตียง เขาพนมมือพึมพำเสียงสั่น ดวงตาเบิกกว้างจนเห็นตาขาวเต็มเบ้า ริมฝีปากขยับซ้ำไปมาเหมือนสวดอะไรสักอย่าง แม่ผัวเคาะประตูเบา ฮ่าฮ่า เสียงเหล็กโซ่กระทบกันดังชัด รับมันไป อย่าให้มันหนีไปไหน เงาดำโน้มตัวลง ความเย็นจัดปะทะผิวฉันทันที ฉันกัดฟันแน่นแต่เสียงฟันกระทบกันจนดัง แขนขาหนักอึ้งราวกับถูกฝังอยู่ในพื้นเตียง ในเงาดำนั้นเหมือนมีบางอย่างขยับ ราวกับมีกล้ามเนื้อเน่าๆไหลวนอยู่ข้างใน ไม่มีใบหน้าไม่มีตา แต่ฉันกลับรู้ว่ามันจ้องฉันอยู่ จ้องลึกจนเหมือนจะแทรกเข้าไปในหัวใจ เสียงข่วนใต้เตียงหยุดลง เด็กผมยาวชะงักมือ ค่อยๆคลานกลับเข้าเงามืดใต้เตียง เหลือแค่เสียงเล็บลากกับไม้ดังคลืดคราดช้า ฮ่าฮ่าร่างเน่าที่นั่งกอดเข่าปลายเตียง ก้มหน้าแนบกับหัวเข่า มันขยับตัวไปมาเหมือนกำลังสั่นด้วยความตื่นเต้น พี่ผัวก้มหน้ากับพื้น เสียงสวดเบาลงจนแทบไม่ได้ยิน แต่หัวไหล่เขาสั่นไหว ราวกับพยายามกดเสียงหัวเราะเอาไว้ไม่ให้ดังเกินไป แม่ผัวหัวเราะเบาๆอยู่ข้างนอก น้ำเสียงเธอขาดเป็นห้วงๆเหมือนคนใกล้ขาดใจ เอามันไป ของแม่ต้องอยู่ในนี้ตลอดไป เงาดำก้มต่ำลงอีก ความเย็นเหมือนน้ำแข็งผลามไปถึงกระดูก ฉันหายใจเข้าไม่ได้ รู้สึกเหมือนร่างกายกลายเป็นหินแข็ง ทุกแรงต่อต้านถูกกลืนหายไปในเงามืดนั้น เสียงบางอย่างกรีดร้องอยู่ในหัว เป็นเสียงฉันเองหรือเปล่าฉันก็ไม่แน่ใจ เหมือนลมหายใจสุดท้ายของความเป็นคน ที่กำลังถูกดูดเข้าไปในโพรงดำมืดนี้ทีละน้อย พี่ผัวเงยหน้าขึ้นมา ดวงตาแดงก่ำมีน้ำลายย้อยข้างมุมปาก เขาหัวเราะแผ่วๆ ดวงตาไม่กระพริบ มันรับแกแล้ว แกจะอยู่กับพวกเราตลอดไป เสียงหัวเราะใต้เตียงดังประสานกันอีกครั้ง คราวนี้ไม่ได้มาจากแค่เด็กคนเดียว แต่เป็นเสียงหัวเราะแห้งๆของใครอีกหลายคน เหมือนมีร่างมากมายซ่อนอยู่ในเงามืดนั้น พร้อมจะออกมาลากฉันลงไปด้วยกัน แม่ผัวทุบประตูอีกครั้ง เสียงโซ่สั่นไหวเหมือนระฆังงานศพ เร็วเข้า อย่าให้มันเหลืออะไรไว้ เงาดำโน้มตัวลงชิดหน้า ฉันมองไม่เห็นอะไร แต่รู้สึกถึงไอเย็นเฉียบที่แทรกผ่านตาเข้าไปในหัว ราวกับถูกฝังทั้งเป็นในความมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุด ริมฝีปากฉันสั่น พยายามจะกรีดร้องสุดเสียง แต่ไม่มีเสียงไหนออกมา มีเพียงลมหายใจแผ่วเหมือนเทียนใกล้ดับ ร่างเน่าที่กอดเข่าปลายเตียงเงยหน้ามองฉัน ดวงตาเน่าๆเหลือกขึ้นจนเห็นแต่ตาขาว มันครางเสียงต่ำเหมือนเรียกเพื่อน ขยับคลานกลับมาหาเงาดำ รอยเล็บกรีดเป็นทางเลือดบนผ้าห่ม พี่ผัวหัวเราะช้า ฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะเหมือนลมหายใจเน่า อยู่ด้วยกัน ไม่มีใครทิ้งใครได้ เด็กผมยาวกลับออกมาจากใต้เตียงอีกครั้ง เธอคลานมาข้างหมอน มือเล็กๆของเธอแตะหน้าฉัน เย็นจนเหมือนจับน้ำแข็งแห้ง เล็บเล็กกรีดแก้มฉันจนเป็นรอยยาว เสียงฝนกระหน่ำหน้าต่างอีกครั้ง แต่ไม่มีฟ้าผ่าไม่มีแสง มีแค่ความมืดและกลิ่นเน่าเหม็น ลอยอวนจนทุกลมหายใจขมติดปลายลิ้น แม่ผัวหัวเราะจนเสียงขาดหาย เหมือนเธอหมดแรงแต่ยังยิ้มได้ เอามันไป ของแม่ของพวกแก เงาดำคลี่ร่างโอบรอบตัวฉัน เย็นจนผิวชาร่างกายหนักอึ้ง ราวกับจมหายไปในหลุมฝังศพที่ไม่มีดินกลบ เสียงข่วนใต้เตียงยังดัง แต่ตอนนี้เหมือนมันดังอยู่ในหัวฉัน ข่วนกระดูกข่วนหัวใจข่วนจนจิตใจพรุนเป็นรู พี่ผัวก้มลงกระซิบข้างหู ลมหายใจร้อนเหม็นเป่าข้างแก้ม อย่าหนีอย่าหลับตา อยู่กับพวกเรา ริมฝีปากแตกของร่างเน่าแนบที่แก้มอีกข้าง กลิ่นหนอนและเลือดเน่าทำให้สมองฉันหมุนคว้างในเงามืด เด็กผมยาวคลานขึ้นมานั่งคร่อมบนอก เธอยิ้มกว้างจนเห็นฟันดำหลุดหายไปหลายซี่ มือเล็กๆจับคอฉันแน่น แรงกดนั้นเย็นจัดจนเส้นเลือดแข็งราวกับแก้ว เงาดำเริ่มแทรกตัวเข้ามาในอก ฉันรู้สึกได้ว่ามันซึมผ่านผิว เหมือนมีควันเย็นจัดกรอกเข้าปอด หัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง ก่อนจะช้าลง ช้าลง เสียงแม่ผัวกระซิบเบา ฮ่าฮ่าราวกับอยู่ในหูฉัน ของแม่จะไม่หายไปอีกแล้ว เสียงฝนข้างนอกหยุดกระทันหัน ในห้องกลับเงียบสนิท เหลือแค่เสียงเล็บข่วนไม้ที่ยังดังอยู่ เหมือนเสียงหัวใจฉันที่กำลังดับไปทีละจังหวะ พี่ผัวหัวเราะ เสียงเขาสะอื้นไปพร้อมกัน เหมือนคนกำลังดีใจที่ฝันร้ายนี้จะสมบูรณ์จริง ฮ่าฮ่าร่างเน่าเงยหน้า ดวงตาว่างเปล่า แต่มันยิ้มให้ฉันเหมือนเจ้าสัตว์เลี้ยงที่เพิ่งได้เหยื่อใหม่ เด็กผมยาวโน้มหน้าลงกระซิบ เสียงเธอแผ่วเหมือนลมหนาวสุดท้ายของฤดูฝน อยู่ด้วยกันตลอดไป เงาดำค่อยๆสลายไปรอบตัวฉัน ทิ้งไว้เพียงความเย็นชืดที่ฝังลึกในกระดูก เสียงหัวเราะรอบห้องค่อยๆเงียบลง เหลือเพียงเสียงฝนพรำเบา ฮ่าฮ่าเหมือนทุกอย่างกลับสู่ความนิ่งสงัด ร่างเน่าผละออกไปนั่งกอดเข่ามุมห้อง สายตาว่างเปล่าเหมือนสัตว์ที่อิ่มแล้ว เด็กผมยาวค่อยๆคลายมือออกจากลำคอฉัน เธอเอียงหัวยิ้มแผ่วเหมือนเด็กน้อยรอแม่กอด พี่ผัวลุกขึ้นยืนเต็มความสูง ใบหน้าเปื้อนเหงื่อน้ำตา และรอยยิ้มที่นิ่งสงัด เขาก้มลงแตะหน้าผากฉันอีกครั้ง เสียงหัวเราะของเขาขาดหาย เหลือแค่ลมหายใจร้อนริน แม่ผัวเปิดประตูห้องช้า ฮ่าฮ่าบานประตูไม้ลั่นเอียด เธอก้าวเข้ามาในห้อง ในมือถือตะเกียงไฟสลัว แสงไฟนั้นส่องให้เห็นรอยเปื้อนเลือดบนผ้าห่ม และเงาร่างฉันที่นอนนิ่งเหมือนตุ๊กตา เธอทรุดตัวลงข้างเตียง เอื้อมมือแตะหน้าผากฉัน นิ้วเหี่ยวๆของเธอเย็นชืด แววตาที่เคยแข็งกร้าวอ่อนลง ดีแล้ว ลูกแม่ไม่หนีไปไหนอีกแล้ว เสียงฝนข้างนอกกลายเป็นเสียงกล่อม ราวกับคืนแต่งงานของฉันเพิ่งจบ ในห้องนี้ไม่มีใครหัวเราะ ไม่มีเสียงกรีดร้อง มีแค่ความเงียบกับลมหายใจของคนที่เหลืออยู่ แม่ผัวลูบหัวฉันเบา ฮ่าฮ่าเธอยิ้มมุมปากดวงตาหยาดน้ำตาที่ไม่เคยเห็น อยู่นี่กับแม่กับพวกมัน ไม่มีใครพรากไปได้อีก พี่ผัวนั่งลงข้างเธอ มือเขาจับมือฉันที่เย็นจนเหมือนไม่ใช่มือคน ร่างเน่าขยับมากอดเงียบๆที่ปลายเตียง เด็กผมยาวมุดกลับใต้เตียงพร้อมเสียงข่วนเบา ฮ่าฮ่าเหมือนเด็กกำลังเล่นซ่อนหาในรังอุ่น ในห้องนี้ทุกอย่างสงบ เสียงฝนค่อยๆเบาลงจนหยุดสนิท ตะเกียงในมือแม่ผัวสั่นไหวครั้งสุดท้าย ก่อนเปลวไฟจะดับไป ทิ้งร่องรอยเงามืดที่กลืนกินทุกอย่าง รวมถึงฉันที่ไม่มีวันได้ลืมตาขึ้นอีกครั้ง จบบริบูรณ์